ไปย่างไปตลาดก็ได้แล้ว มื้อเช้านี้รีบไปตลาดจ้ะ ตลาดเอ่อบ้านหนองผือจ้ะ ตลาด แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอื้อยานางใส่ จ้าเพื่อนๆ เอาแบบ อันยองน้ำยะนางใส่เนาะ ยองน้ำยะนางใส่จ้ะมื้อเช้าเนี่ยเอามาบ่ได้กินเห็ดป่ายะลีก็กินเห็ด เห็ด เห็ดตลาดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดตลาดก็กินได้จ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กินได้กินได้ยะลีกินได้จ้ะเห็ดป่าเห็ดบ้านยะลีกินเบิดจ้ะ อ่ากินแบบเห็ดเห็ดบ้านนี่ หาง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ กินได้กินได้ยะลีกินได้จ้ะเห็ดป่าเห็ดบ้านยะลีกินเบิดจ้ะ อ่ากินแบบเห็ดเห็ดบ้านนี่ หาง่ายจ้ะพี่น้อง แกงอันยองน้ำยะนางจ้ะเพื่อนๆยองน้ำยะนาง ยองน้ำ แกงแบบยองน้ำยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆกินจักบาทหา หาเห็ดอยู่โคกบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ <laughs> ว่าไม่เห็ดแกงจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้แกงมันสวยเนาะ มันสวย อ่าหาเห็ดตลาดนี่ดีเนาะ อ้ายไปตลาดมื้อเช้ามาจ้ะเพื่อนๆไปตลาดมื้อเช้ามาได้เห็ดมาก็ลืมจ้ะเพื่อนๆลืมลืมลืมสิกินเนื้อไปก็เลยพอท่านได้กินอัน บ่ได้กิน ก็เลยบ่ได้กินเห็ดจ้ะเพื่อนๆก็เลยกินอย่างอื่นจ้ะเพื่อนๆกินอย่างอื่นบ่ทันได้เอาออกแต่ถุงเราก็สิมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆก็เลยกินอย่างอื่นจ้ะเพื่อนๆกินอย่างอื่นบ่ทันได้เอาออกแต่ถุงเราก็สิมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยเห็ดอันนี้เพิ่นก็อัน ต้องตัดขาเพิ่นออกหลายๆเนาะเห็ดนี่เนาะ แกงอะยองน้ำยะนางจ้ะเพื่อนๆ อ้ายไปตลาดมื้อเช้ามาจ้ะเพื่อนๆไปตลาดมื้อเช้ามาได้เห็ดมาก็ลืมจ้ะเพื่อนๆลืมลืมลืมสิจ้ะ กินได้กินได้ยะลีกินได้จ้ะเห็ดป่าเห็ดบ้านยะลีกินเบิดจ้ะ อ่ากินแบบเห็ดเห็ดบ้านนี่ หาง่ายจ้ะพี่น้องกินเนื้อไปก็เลยพอท่านได้กินอัน บ่ได้กิน ก็เลยบ่ได้กินเห็ดจ้ะเพื่อนๆแกงจ้ะเพื่อนๆบ่ได้แกงมันสวยเนาะ มันสวย โอ้ยถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่ายายลีสิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะ บ่ได้กินเห็ดก็เลยสิมาไว้แกงตอนค่ำนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า แกงอันยองน้ำยะนางจ้ะเพื่อนๆ ยองน้ำยะนาง ยองน้ำยองน้ำยะนางใส่จ้ะ เอาบ่มีเห็ดป่าเฮาก็กินเห็ดบ้านนี่ล่ะ แซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกันโคกจ้ะเพื่อนๆไปหารออยู่ตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดรออยู่ในตลาดนะโอ้ยยุ่งบ่กัดจ้ะเพื่อนๆสมาดีแท้ หาเห็ดตลาดนี่ดีจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆเออเพื่อนๆกิน แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอือ แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอือเห็ดป่าอยู่ดีก็กินเห็ด เห็ด เห็ดตลาดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดตลาดก็กินได้จ้ะเพื่อนๆ แซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆ หาเห็ดตลาดนี่ดีจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆเออเพื่อนๆกิน ไปย่างไปตลาดก็ได้แล้ว มื้อเช้านี้รีบไปตลาดจ้ะ ตลาดเอ่อบ้านหนองผือจ้ะ ตลาดมะกล้วย ได้เนื้อมาลาบจ้ะเพื่อนๆมื้อเช้าเนี่ย ก็เลย อ้ายไปตลาดมื้อเช้ามาจ้ะเพื่อนๆ ไปตลาดมื้อเช้ามาได้เฮ็ดมาก็ลืมจ้ะเพื่อนๆลืมลืมลืมสิ ไปย่างไปตลาดก็ได้แล้ว มื้อเช้านี้รีบไปตลาดจ้ะ ตลาดเอ่อบ้านหนองผือจ้ะ ตลาดยานางใส่ จ้าเพื่อนๆ เอาแบบอันยองน้ำยานางใส่เนาะ ยองน้ำยานางใส่จ้ะมื้อเช้าเนี่ยเอามาบ่ได้แกะ แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยานางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอือยองน้ำยานางใส่จ้ะ เอาบ่มีเห็ดป่าเฮาก็กินเห็ดบ้านนี่ล่ะ แซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกัน โอ้ยถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่าจะรีสิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะ อ้ายไปตลาดมื้อเช้ามาจ้ะเพื่อนๆ ไปตลาดมื้อเช้ามาได้เห็ดมาก็ลืมจ้ะเพื่อนๆลืมลืมลืมสิแกงจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้แกงมันสวยเนาะ มันสวย โอ้ยถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่าจะรีสิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะวันพุธจ้ะเพิ่นมีตลาดจ้ะวันพุธ ก็ได้อีหยังมาแหน่ได้ หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆหลายอย่างมื้อเช้านี่ก็ได้เนื้อเห็ดป่ายายลี่ก็กินเห็ด เห็ด เห็ดตลาดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดตลาดก็กินได้จ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆก็เลยกินอย่างอื่นจ้ะเพื่อนๆกินอย่างอื่นบ่ทันได้เอาออกแต่ถุงเราก็สิมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆ ว่าถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่ายายลี่สิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะ ไปย่างไปตลาดก็ได้แล้ว มื้อเช้ายายลี่ไปตลาดจ้ะ ตลาดเอ่อบ้านหนองผือจ้ะ ตลาดก็เลยกินอย่างอื่นจ้ะเพื่อนๆกินอย่างอื่นบ่ทันได้เอาออกแต่ถุงเราก็สิมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆเห็ดป่ายายลี่ก็กินเห็ด เห็ด เห็ดตลาดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดตลาดก็กินได้จ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆก็เลยกินอย่างอื่นจ้ะเพื่อนๆกินอย่างอื่นบ่ทันได้เอาออกแต่ถุงเราก็สิมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆมาเทออกแต่ถุงจ้ะเพื่อนๆ หาเห็ดตลาดนี่ดีจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดตลาดยุงก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆเออเพื่อนๆกิน แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอือ แซ่บคือกันอยู่ดีก็สิยองยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆยอง โอ้ยหาเห็ดเห็ดอันป่าบ่ได้กินเห็ดบ้านนี่ล่ะอือ โอ้ยถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่ายายลี่สิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะ โอ้ยถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่ายายลี่สิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะ แกงแบบยองน้ำยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆกินจักบาทหา หาเห็ดอยู่โคกบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ <laughs> ว่าไม่เห็ด แต่ว่ายองน้ำยะนางใส่จ้ะเพื่อนๆ ไปย่างไปตลาดก็ได้แล้ว มื้อเช้ายายลี่ไปตลาดจ้ะ ตลาดเอ่อบ้านหนองผือจ้ะ ตลาดวันพุธจ้ะเพิ่นมีตลาดจ้ะวันพุธ ก็ได้อีหยังมาแหน่ได้ หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆหลายอย่างมื้อเช้านี่ก็ได้เนื้อมาก้อย ได้เนื้อมาลาบจ้ะเพื่อนๆมื้อเช้าเนี่ย ก็เลย ว่าถ้าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้จ้ะเพื่อนๆก็แฮ่งสิแซ่บจ้ะ แต่ว่ายายลีสิบ่แกงหน่อไม้สิแกงแต่เห็ดนี่ล่ะแกงจ้ะเพื่อนๆบ่ได้แกงมันสวยเนาะ มันสวยโคกจ้ะเพื่อนๆไปหารออยู่ตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดเลาะอยู่ในตลาดนะโอ้ยยุ่งบ่กัดจ้ะเพื่อนๆสมาดีแท้ หาเห็ดตลาดนี่ดีจ้ะเพื่อนๆหาเห็ดตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆเออเพื่อนๆกินแกงอันยองน้ำยะนางจ้ะเพื่อนๆยองน้ำยะนาง ยองน้ำเห็ดป่ายะดีก็กินเห็ด เห็ด เห็ดตลาดจ้ะเพื่อนๆ เห็ดตลาดก็กินได้จ้ะเพื่อนๆแซ่บคือกันจ้ะเพื่อนๆโคกจ้ะเพื่อนๆไปหารออยู่ตลาดยุ่งก็บ่กัดจ้ะเพื่อนๆ หาเห็ดเลาะอยู่ในตลาดนะโอ้ยยุ่งบ่กัดจ้ะเพื่อนๆ